ตรงนี้โรงแรมฮิลตันนะคะ ก็ รถจะเข้ามาได้แค่ตรงโรงแรมก็ต้องกลับนะคะ ไม่สามารถจะขับไปได้ ข้างๆก็จะมีร้านตัดเสื้อผ้านะคะเพื่อนๆ เสื้อผ้าสวยๆนะคะ อันนี้ yes อันนี้นะคะ คือที่นี่นะร้านราคาสูงมากนะคะ ก็ลุงเคยมาตัดราคาสูงมากค่ะ แค่แค่เรามาเห็นโรงแรมเขาก็โอ้สุดยอดอยู่แล้วนะคะ อันนี้ข้างในก็จะเป็น อ๋อ อันนี้ซอยอันนี้จะร้านอาหารนะคะ จนสุดซอยเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ร้านอาหารนะคะเพื่อนๆโอเคเราไปต่อเลยนะคะ อันนี้ ใช้เสียงจริงเลย อ่าโรงแรมจะสูงมากค่ะ อ่าตึกตรงนี้ก็คือตึกของเขาแล้วนะคะโรงแรมนะคะ ฮิลตันนะคะสูงมากค่ะเพื่อนๆ ก็ใหญ่ด้วย
AirPod cases with the Mandalorian on it.
วันนี้มี อันนี้นะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะหันไปให้ ทางโรงแรมนะคะ อ๋อก็จะมีร้านนวดร้านอะไรตามทางนะคะเพื่อนๆ โอเค เขาได้แค่จอดแค่นี้ก็ไม่ผ่านนะคะเส้นนี้ก็จะให้คนเดิน แต่มาโรงแรมได้นะคะ แต่มอเตอร์ไซค์ได้นะเจ้าค่ะ พาชมนะคะเพื่อนๆอันนี้ เดี๋ยวจะหันให้นะคะ อย่างน้อยก็อันนี้นะดาริ่งบริหารลูก แค่ให้เขาดูหน่อยนะคะ นี่นะคะโรงแรมฮิลตันนะคะใหญ่มากนะคะ ใหญ่แล้วก็สูงด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มีช้างด้วยนะคะน่ารัก คุณลุงเดินไปแล้วค่ะ คุณลุงเดินไปแล้วนะคะ นี่ก็ร้านอาหารค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิม พาเพื่อนๆเที่ยวนะคะ อันนี้ติดชายทะเลเลยนะคะ ห่างประมาณ อ่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือทะเลแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมข้างบนนะคะ เราก็ให้ดูอย่างนี้ทีเดียวนะคะ สวยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะมีต่างชาติเดินด้วยนะคะ บรรยากาศคือ อันนี้ยังกลางวันอยู่นะคะเพื่อนๆ เขา เขาจะนอนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นซอยมี เอ่อ นะคะ กลางคืนก็จะมีชาวต่างชาติมาตรงนี้เยอะมากค่ะ ขอหันไปเพื่อนเหมือนเดิมนะคะ อยากโชว์นะคะ ถ้าท่านใดอยากสนใจมาเที่ยวจะได้มานะคะ โอ้ ดูดอกไม้ก่อนนะคะ ตรงไหนเขียวๆเป็นสาวไทยจะชอบมาก ร้านอาหารหรูมากนะคะ ตรงนี้นะคะ ดูเขาจัดสิ สวยมากนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ร้านอาหารอีกนะคะเพื่อนๆ จะดูดูหรูนิดหนึ่ง ดูหรูไม่ใช่นิดหนึ่งนะคะ เยอะมากด้วย อ่ะ ไปต่อนะคะ ถ้ารถไหนมาก็จะจอดปิดกล้องนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่อยากให้เห็นนะคะ นี่ ก็จะนั่งกันข้างๆ ตามทางร้านอาหารต่างชาติเริ่มจะมาแล้วนะคะ ก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ อ่า มีร้านขายเสื้อผ้านะคะ อันนี้ร้านแว่นนะคะ สวย ขึ้นสีก็อยากโชว์นะคะ อันไหนที่สว่างสว่างก็ จะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ร้านอาหารนะคะ โอ้โห ตรงนี้ก็อาหารจะแพงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ งั้นไปต่อเลยนะคะ ไปต่อเลยนะคะ ก็มีรถ รถ รถจะคันเล็กๆนะคะ จะเข้ามาได้นะคะ อ๋อ แอบเราซะแล้ว อ่ะ โอเคค่ะ ร้านขายเสื้อผ้านะคะเพื่อนๆร้านขายเสื้อผ้านะคะชุดว่ายน้ำนะคะเอามืดนิดหนึ่งค่ะมืดนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอผ่านอุ้ยสวยแท้ อยากได้แท้ชุดนี้น่ะชุดนี้น่ะชุดนี้น่ะ โอ้ไปต่อค่ะไปต่อ คุณลุงน่าจะรอพี่ที่รถแล้วนะคะ ร้านอาหารของ อินเดียนก็มีนะคะ ของประเทศอินเดียนะคะเพื่อนๆตรงมุมนี้น่าจะเป็นของ ประเทศอะไรนะเดี๋ยว อ๋อทั่วไปนะคะทั่วไปนะคะ คุณลุงน่าจะถึงรถแล้วนะคะ ขอยุติแค่นี้นะคะเพื่อนๆถึงรถแล้วค่ะ ไปต่อนะคะ ก็ สามียังไม่หยุดนะคะก็ต้องไปต่อนะคะ อันนี้ ไม่รู้เขาเดินไปไหนเอ้ยเดินตามก็ไม่ทันนะเจ้าค่ะ ไปแล้วนะคะคุณลุงเอ๋ย สามีหายนะเจ้าค่ะ เดินไม่ทันนะ ก็เห็นอ่าแดดดีนะคะเพื่อนๆว่ากล้องเราตั้งเนี้ยรู้สึกว่า มันโอเคนะคะ สว่างมาก ก็ถือว่าให้เพื่อนๆชมไปด้วยนะคะ ดูเมืองเขาสักนิดหนึ่งนะคะมีทั้งโรงแรม คุณลุงเขาก็ เดินกลับมาแค่ โอเคเพื่อนๆถึงนี้แล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆขออนุญาตนะคะ